สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้ก็ นี่แหละครับ ออกล่าปลาตามเคยแล้วครับ เราก็ ตื่นสายนิดนึงนะครับ นี่ครับกำลังออกหมายแล้วครับอยู่บ้านนอนไม่ค่อยรับครับตื่นมามันกระซับกระส่ายไม่ได้ออกหมายยังไงไม่รู้ครับ ไปครับเราไปตามติดชมติดตามชมกันได้นะครับ ว่าผมจะออกหมายที่ไหนกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีกันบนห้างเลยแล้วกันครับ บนเรือบันไดผมนี่แหละครับ ดีวันนี้ มาแล้วครับสายๆครับลมออกจะแรงครับเลยต้องหาที่หลบลมครับยิงครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปครับเราไปลุยกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ หรือว่าจะเหี่ยวครับ ไปเจอกันครับ
ตายพี่น้อง ตายบ่ ไปซ่อนพี่น้องซ่อนไหลเข้ามา โดนโดนพี่น้อง โดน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 พี่น้อง อืม พี่น้อง ไปขอเก็บปลาเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องตายเลย ตายเลยพี่น้อง ช่อนพี่น้อง เอาเลยพี่น้อง อืม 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 พี่น้องเดี๋ยวเราลงไปปลดปลาข้างล่างครับพี่น้องครับครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใสสวยใสสวยครับ เข้ากลางเป้าปิ๊ครับ เก็บปลาแล้วเรามาลุยกันต่อดีกว่าครับครับผม